ชียงใหม่นะครับ ในไลฟ์สั้นๆนี้นะครับ เดี๋ยวพบกับ FC นิดนึงนะครับ แล้วก็จะให้ดูชมเหรียญนะครับ เหรียญนี้ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีความเข้มขลังด้วยบารมีของพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระนะครับ ซึ่งด้านหน้านั้นประทับรูปเหมือนพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระตรงนี้นะครับ เต็มองค์นะครับ ประทับนั่งขัดสมาธิตามที่ FC เห็นนะครับ ประทับนั่งขัดสมาธินะครับ แล้วด้านข้างมีอักขระยันต์นะครับ ด้านข้างมีอักขระยันต์นะครับ มีอักขระยันต์จารึกอยู่นะครับ ด้านข้างรอบๆนะครับ จนมาถึงคำว่าพระอาจารย์มั่นภูริทัตตะ ภูริทัตโตนะครับ ตรงนั้น แล้วก็ด้านบนนั้นมีลายกนกนะครับ เป็นตัวเกลียวหัวเปิดนะครับ ส่วนด้านหลังนั้นมีเครื่องอัฐบริขารนะครับ จารึกคำว่า พ.ศ. 2514 นะครับ วัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพระเครื่องสำคัญนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ